สวัสดีครับพบกับผมแจ็คครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Body Camera ยี่ห้อ SJCAM A ห้าสิบ โดยเจ้าตัวนี้เป็นกล้องติดตัวนะครับ ที่ผมเอามาแทนตัวเก่าของผม ปกติผมใช้ GoPro Hero เจ็ด Black นะครับ ตอนนี้น้องเจ๊งไปแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวสเปคคร่าวๆให้ฟังนะครับ และจะทดลองเอาไปใช้ดูว่ามันจะ work ไหม
โดยกล้องตัวนี้ผมกดในแอปส้มได้ในราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาท รวมส่วนลดและโค้ดต่างๆแล้วนะครับ ใครกดได้ต่ำกว่าผมพิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างหน่อยนะครับ
อันดับแรกนะครับเราจะมาแกะกล่อง ดูนะครับว่าด้านในมันจะมีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นสภาพกล่องนะครับ ผมกดซื้อมามันจะมี เอส ดี card แถมมาด้วยนะครับ ขนาด หกสิบสี่ จิกนะครับ ซึ่งผมใส่ไปในตัวกล้องเรียบร้อย ด้านในกล่องก็จะมีคู่มือแล้วก็ ที่เก็บกล้องตรงนี้นะครับ เรามาดูด้านในนะครับ ก็จะมีผ้าไมโครไฟเบอร์ให้นะครับ มีสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีคลิปหนีบสองอันนะครับ ตามด้วยที่คลิปอีกตัวหนึ่งไว้ ห้อยที่ รถนะครับ เพราะว่า SJCAM A ห้าสิบ ตัวนี้มีสามารถตั้ง เป็นกล้องหน้ารถได้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเก็บกล่องก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวกล้องกันนะครับ ตัวกล้อง SJCAM ตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสองเจ็ด นะครับ บันทึกไฟล์วิดีโอได้ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ สูงสุดเลย ต่ำสุดคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ปุ่มแรกที่เราจะรู้จักนะครับ คือปุ่ม สายชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็น Type C นะครับ สามารถชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มต่อไปจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ คือปุ่มนี้ ปุ่มต่อไปจะเป็นปุ่ม ไอ อาร์ Cut นะครับ ตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนจากโหมดปกติเป็นโหมดของกลางคืนได้นะครับ ภาพจะเปลี่ยนออกเป็นขาวดำขาวดำหน่อย หน้าจอจะขนาด สอง นิ้ว ปุ่มต่อไปครับเป็นปุ่ม Record ครับ
สามารถกดถ่ายวิดีโอและบันทึกภาพถ่ายได้ในตัวเดียวกัน
ปุ่มต่อไปจะเป็นปุ่มเปิดไฟแฟลชนะครับ คือตัวนี้นะครับ ปุ่มต่อไปจะเป็นปุ่มกดของเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ผมตั้งเป็นอัตโนมัติไว้นะครับ เดี๋ยวกดหยุดก่อน แบตก็ใกล้จะหมดละ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม ไอ อาร์ ครับ ให้เป็นภาพขาวดำในเวลากลางคืน อ่า เดี๋ยวเราจะกดให้ดูนะครับ ภาพจะเปลี่ยนเป็นขาวดำนะครับ อ่า กลับมาปกติแล้วนะครับ ปุ่มต่อไปครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มกด Record นะครับ
Video start.
อ่ามันก็จะ record ให้นะครับ ตัวนี้ผมตั้งให้มันมีเสียงด้วยนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเรากำลัง record อยู่ กดหยุดครับ
Video stop.
อ่าปุ่มต่อไปจะเป็นปุ่มเปิดไฟแฟลชนะครับ นี่ ไฟแฟลชก็จะมีสองดวงนะครับ ดวงนี้และดวงนี้นะครับ เราปิดไว้ก่อน ปุ่มต่อไปนะครับ ปุ่มนี้จะพิเศษหน่อยครับ เป็นปุ่มเปิดเลเซอร์นะครับ นี่ครับ จะออกมาจาก ตรงกลางๆครับ ตัวนี้ครับเลเซอร์ พิเศษนะครับ ปิดไว้ก่อน โอเคนะครับ เราจะมาดูโหมดต่างๆนะครับ เราสไลด์จากด้านบนลงล่างครับ เมนูมันจะมีปุ่มของ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอปของ SJCAM ได้นะครับ กดเข้าไป Wi-Fi นะครับ เปิดแอปของ SJCAM สแกนเข้าไปนะครับ เราก็จะสามารถดึงไฟล์วิดีโอหรือรูปออกจากตัวเครื่องได้นะครับ
วิธีการคือเข้าไปที่แอป SJCAM นะครับ จากนั้นเราก็กดสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นใน Wi-Fi นะครับ หลังจากนั้นมันจะสแกนหาตัวเครื่องอีกแป๊บหนึ่งครับ พอเข้ามาในแอปแล้วเรากดที่ปุ่มด้านล่างซ้ายมือนะครับ รูปสี่เหลี่ยมครับ เราจะพบกับวิดีโอที่เราต้องการนะครับ เรากดเลือกดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดแล้ว วิดีโอก็จะเข้าไปใน อุปกรณ์หรือโทรศัพท์ของเราเรียบร้อยครับ
โหมดต่อไปนะครับ ตัวของมันจะมีรีโมทเสริมได้นะครับ แต่เราไม่มีนะครับ เราก็ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ครับ อีกนึงจะเป็นโหมดพิเศษนะครับ เป็นโหมด ของไฟฉุกเฉินนะครับ กดปุ่มปุ๊บจะมีไฟฉุกเฉินอยู่ด้านล่างนะครับ ช่วยได้ในยามกลางคืนนะครับ เราจะปิดไว้ก่อน แล้วก็สามารถเปิด จี พี เอส ได้ด้วยนะครับ เราจะกดเปิดไว้เนาะ ต่อไปเราจะดูเมนูด้านล่างครับ เรากดตรงสี่เหลี่ยมหรือสไลด์ขึ้นด้านบนก็ได้นะครับแบบนี้มันก็จะมีโหมดวิดีโอนะครับ ภาพนิ่ง การถ่ายภาพเร็ว นี่ครับ ไอ อาร์ Cut เปิดปิดในเวลากลางคืนครับ เราจะสามารถตั้งเป็น auto ก็ได้นะครับ กด auto หรือ manual ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง auto ไว้เลยนะครับ โหมดต่อไปจะเป็นโหมดอัดเสียงนะครับ เราก็ เปิดเข้ามาก็จะเป็นโหมดอัดเสียงเลยครับ แล้วก็กดสามารถ record อัดเสียงได้นะครับ ต่อไปการดูภาพและวิดีโอครับ เรามาดูตรงบริเวณนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่า มันก็จะมีไฟล์วิดีโอ ไฟล์เสียง ไฟล์ภาพต่างๆ ที่เราบันทึกไว้นะครับ อยู่ในนี้เราก็สามารถเปิดดู preview ได้เลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปจะเป็นโหมด Time Lapse นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งเป็น Time Lapse ก็ได้นะครับ โหมดต่อไปจะเป็นโหมดรถยนต์นะครับ ตัวด้านล่างตัวนี้เนาะโอ้กล้องก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตัวนี้สามารถตั้งเป็นในโหมดของ
Video start.
โหมดรถยนต์เลยค่ะก็ได้ครับมันจะบันทึกวนไปวนมาเหมือนในกล้องรถยนต์ปกติเลยนะครับ แต่เราจะ ออกก่อนเนาะ โหมดต่อไปเราจะเข้าสู่โหมดการตั้งค่านะครับกดที่ตั้งค่าเลยครับ อันนี้จะเป็นความละเอียดของวิดีโอนะครับเราสามารถตั้งได้สูงสุดที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับหรือต่ำสุดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ แต่ส่วนมากผมจะใช้ที่ Full เอช ดี นะครับ ก็พอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องถึง สี่ เค ก็ได้ครับ การบันทึกวนเราจะบันทึกวนกี่นาทีครับสาม ห้า สิบนาทีก็ได้นะครับแต่ผมไม่บันทึกวนนะครับจะกดปิดไว้เลย มีเสียงนะครับเสียงเราสามารถเปิดเสียงอัดเสียงไปด้วยก็ได้นะครับหรือใครจะไม่อัดก็ได้ต้องการเฉพาะภาพก็ได้นะครับ ต่อไปการตรวจจับการเคลื่อนไหวครับตัวนี้เราจะเปิดก็ได้ครับเมื่อเราเปิดปุ๊บกล้องมีการเคลื่อนไหวปุ๊บมันจะอัดให้อัตโนมัติครับแต่ผมลองแล้วครับไม่ค่อย work เพราะว่าเมื่อมันไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับมันจะปิดให้อัตโนมัติเลยนะครับดังนั้นผมปิดไว้ก่อนนะครับผมจะกดเปิดปิดเอง ต่อไปการแสดงวันที่นะครับเราจะแสดงก็ได้โดยการกดเปิดกดปิดนะครับผมปิดไว้ก่อน ลายน้ำโลโก้ต่างๆนะครับแล้วก็ กดเปิดได้นะครับแต่ผมปิดไว้ บี แอล ดี อาร์ คุณภาพภาพนะครับการเป็นแบบไหน คุณภาพภาพดีเราก็เปิดนะครับ ต่อไป coding นะครับในการบันทึกนะครับ coding ในการบันทึกครับจะเป็นไฟล์ เอช จุด สอง หก สี่ เอช จุด สอง หก ห้า แล้วแต่เราเลยนะครับผมเลือก เอช จุด สอง หก สี่ นะครับ ต่อไปกันสั่นเราจะเปิดไหมครับผมเปิดไว้นะครับการแก้การบิดเบี้ยวของภาพนะครับกล้องมันจะออกเป็นเลนส์วายสักหน่อยนะครับถ้ากดการแก้การบิดเบี้ยวนะครับภาพจะ
โดนครอปเข้ามาทำให้มุมมองภาพแคบขึ้น
ผมจะเปิดไว้นะครับ แต่ถ้าเราเปิดแล้วนะครับเราจะไม่สามารถ ทำให้มุมกล้องกว้างขึ้นได้อีกนะครับตัวนี้จะไม่สามารถปรับได้ดังนั้นเราต้องปรับตัวนี้เป็นปิดก่อนนะครับถ้าใครจะต้องการให้ กล้องกว้างขึ้นครับเราก็เลือกกว้างแคบปานกลางของกล้องนะครับแต่ผมจะปิดไว้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปที่ปุ่มตั้งค่านะครับ ในส่วนของเปลี่ยนภาษานะครับเราต้องการภาษาต่างๆมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ แต่ผมเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ วันเวลาและวันที่นะครับ เราต้องการตั้งวันที่นะครับสามารถเข้าไปตั้งได้ครับ วันที่ต่างๆวันเดือนปีรูปแบบต่างๆนะครับ Date format ตัวนี้จะเป็นในส่วนของวันเดือนปีจะเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้นะครับ ผมใช้เป็นค่า default ของมันนะครับ กดออกก่อน ต่อไป format memory นะครับตัวนี้ก็ลบทีเดียวหมดเลยนะครับ เราจะไม่เข้าไปนะครับตัวต่อไปคือบันทึกเมื่อเปิดนะครับ ผมจะเปิดไว้นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องปุ๊บมันจะบันทึกให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้สะดวกในการใช้ของเราครับ กดปุ๊บบันทึกให้ปั๊บครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปิดทีหลังก็ได้ ต่อไปการพักหน้าจอครับ เราต้องการพักเท่าไหร่ ห้า นาที หนึ่ง นาที สาม นาทีก็ได้นะครับ แล้วเราจะตั้งไว้ที่ หนึ่ง นาทีนะครับ ต่อไปการปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับ จะปิดที่ สาม นาที ห้า นาที หรือ สิบ นาทีก็ได้นะครับ แต่ผมจะไม่ปิดเดี๋ยวจะกดปิดเองนะครับ ปิดไว้ก่อน ต่อไป Voice Broadcast นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงเวลาเราเปิดปิดเครื่อง เมื่อเปิดปุ๊บมันจะมีเสียงบอกเรานะครับว่ามีการเปิดกดปิด มันจะบอกมีเสียงบอกว่าปิดนะครับ เหมือนตอนต้นคลิปนะครับที่เราได้ยินเสียงครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไว้นะครับ ต่อไปเสียงปุ่มกดนะครับอ่าแล้วก็เปิดไว้ครับ เสียงปุ่มกดแล้วก็เปิดไว้ครับ ต่อไปสีของภาพเราจะเป็นแบบไหนครับ สีของภาพก็คือภาพจะเป็นภาพปกติและภาพขาวดำที่อยู่ในโหมดกลางคืน ต่อไปความถี่ optical นะครับ ผมจะเลือกเป็นที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ป้ายทะเบียนรถตอนแรกผมก็งงๆนะครับ ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ครับ สุดท้ายก็คือชื่อเครื่องมันนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเราก็มาเปลี่ยนได้ครับ แต่ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ต่อไป Wi-Fi นะครับ Wi-Fi เราเข้ามามันจะมีชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ เราไม่เปลี่ยนนะครับ รหัส Wi-Fi ก็จะเป็นค่า default นะครับ หนึ่งถึงแปด อ่า ต่อไป จี พี เอส ครับ จี พี เอส เราจะเปิดไว้นะครับ จี พี เอส Information อันนี้เราเข้ามาดูได้นะครับ ต่อไป Time Zone นะครับ เราก็จะเลือกที่ อี เจ็ด นะครับ ตั้งค่าแสงนะครับ เราก็จะเปิด คืนค่าเริ่มต้น ตัวนี้เราจะไม่ยุ่งนะครับ เวอร์ชั่นต่างๆ ก็ก็จะมีให้ดูนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับในการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะครับ ในการใช้งานจริงเสียงและภาพจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันครับ
อ้ายแล้ว เออคือคิดกำลังคิดพอดี เออเมนเนี่ยปลาดุกมาจนลืมเลยว่ะว่าเอาปลาดุกมา เออ ลืมเลย ว่าซื้อปลาดุกมา เออ ค่อย แถวร้านเครื่องในย่านยนต์มาจังซั่น <coughs> แม่น มีอยู่บ่ฮะ บ่เห็นว่ะ ต่อไปเรามาทดสอบแบตเตอรี่กันนะครับ เราจะเปิดหมดทุกอย่างนะครับ ให้เป็นออโต้ทั้งหมดนะครับ เปิดทุกระบบที่มี จากนั้นตั้งค่าความละเอียดสูงสุดเป็นที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ ผลออกมาได้ทั้งหมดประมาณ สี่ ชั่วโมง สิบห้า นาที ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ปกติผมใช้ Full เอช ดี ก็น่าจะบวกลบกันไปอีกเยอะเลยครับ ห้า ชั่วโมงผมว่าสบายแน่นอนครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสเปคคร่าวๆและรีวิวการใช้งานเจ้า SJCAM A ห้าสิบ ตัวนี้นะ ใครสนใจก็ผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใครสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ